แห่ยินดีลูกชายดู๋ สัญญา เรียนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยดังที่ต่างประเทศ ก่อนหน้านี้ทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่กรี๊ดกราดกันสนั่น หลังได้เห็นภาพของเอม สรรเพชญ์ ลูกชายสุดที่รักของพิธีกรดังดู๋ สัญญาคุณากร รับงานในวงการครั้งแรกกับการถ่ายแบบแฟชั่นชุดแต่งงานสวยๆ คู่กับนางเอก วิววรรณรท ส่วนผลงานในวงการด้านอื่นๆ จะได้เห็นหรือไม่นั้น ล่าสุดดู๋ สัญญาที่มาร่วมงานบวงสรวงไฟลวง ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ว่า ปัจจุบันลูกชายกลับไปเรียนต่อที่อเมริกา และกำลังจะจบในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งภาพถ่ายแบบเมื่อปลายปี 2022 ซึ่งเขาก็ดูสนใจ และพยายามคิดจะเข้าวงการเหมือนกัน ซึ่งคนเป็นพ่อก็ไม่ได้ดัน และไม่คาดหวัง ผมว่างานทุกงานจะในหรือนอกวงการ อะไรที่ยังไม่เคยทำแล้วเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นโอกาส เป็นสิ่งที่ท้าทาย ถ้าถามเด็กๆทุกคน ผมจะเชียร์ให้ลองทำเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันดีไม่ดี เหมาะสมหรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่า เอม สรรเพชญ์เกือบได้เล่นละครเรื่อง ดวงใจเทวพรหม ภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ แต่สุดท้ายก็ต้องถอนตัว โดยพ่อดูบอกว่าตอนนั้นประเทศเราอยู่ในช่วงที่ยังกำหนดไม่ได้ว่าโควิด -19 จะหยุดเมื่อไหร่ โรงเรียนมหาวิทยาลัยอยู่บ้านเรียนออนไลน์ไปนานแค่ไหน และในแผนของผู้จัดน่าจะคิดว่ามันอาจจะใช้เวลานานกว่านี้ แล้วอยู่ๆยอดผู้ติดเชื้อมันก็ลดลง แผนที่เขาจะถ่ายทำมันก็ต้องเลื่อนเข้ามา ลูกชายก็ต้องกลับไปเรียนที่มหาวิทยาลัย ซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็บอกว่าหยุดระบบการสอนออนไลน์ คุณต้องกลับมาที่อเมริกาแล้วนะ เลยต้องกลับไปเรียนนั่นเอง จึงพลาดโอกาสในส่วนนี้ และล่าสุดหนุ่มเอมก็ได้เรียนจบแล้ว สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากประเทศสหรัฐอเมริกา หนุ่มเอมได้โพสต์ภาพในชุดรับปริญญา ผ่านทางอินสตาแกรมท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างเข้าไปกดไลค์และแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก